ครับแล้วเรามาดูกันใหม่ ชัดๆเลยครับ แถมไปครับ 3.2 ปกติ 3.0 มีตัวเดียวนะครับ ไม่มีแล้วนะครับ ตัวอื่นก็น่าจะเป็น 3 หรือ 2.6 ประมาณนั้นเอง เรามาดูกันครับ driver ครบทุกตัวนะครับ ไม่มีตัวไหนเกเร ครับนี่ครับไอคอนหมดทุกตัวขึ้นนะครับ แล้วด้านหลังก็เป็นแบบนี้ครับ ไม่มีซีบวมนะครับ แรมไม่มีขาหักนะครับ นี่ครับทุกตัวเต็มหมดนะครับ บอร์ดรับรองได้เลยครับว่าดีแน่นอนครับ ไม่มีซีบวมครับ ก็ ผมเลือกถ่ายดูเลยครับเอาอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ